ก่อนที่อาจารย์จะให้คะแนนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงขั้นให้คะแนนนักศึกษาได้เนี่ย ก็จะต้องมีวิธีการเข้าไปดูคำตอบของนักศึกษานะคะ ว่านักศึกษาได้ตอบอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูทั้งในส่วนของคำตอบที่เป็นรูปแบบ choice ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วในระบบนะคะ รวมถึงการดูคำตอบรูปแบบของ essay ที่หรือเป็นการเขียนเรียงความนะคะ เราก็จะสามารถดูได้โดยเมนูของ response นะคะ แล้วก็เมนู review option ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากดูแล้วเนี่ยเราก็เราก็จะมาดูวิธีการดาวน์โหลดคำตอบออกมานะคะ โดยใช้วิธีการดาวน์โหลด response นะคะ รวมถึงการดาวน์โหลด essay submission ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยจะมีวิธีการทำยังไง แล้วก็มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แรกสุดเลยเนี่ย เราก็จะไปที่ตัว quiz ที่อาจารย์ต้องการนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ปุ่ม attempt ค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลการเข้าทำข้อสอบใน quiz ตัวนี้นะคะ ว่ามีคนเข้าทำกี่ครั้งแล้วนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยก็มีการเข้าทำข้อสอบเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ได้กำหนดให้แต่ละคนเนี่ยสามารถทำได้หนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็แปลว่า quiz ตัวนี้มีคนทำแล้วสี่คนนะคะ คนละหนึ่งครั้ง เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ในหน้าของ Attempt นะคะ ก็ข้อมูลของนักศึกษานะคะ จะอยู่บริเวณด้านล่างเลยนะคะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลชื่ออีเมลนะคะ ไอ ดี ของนักศึกษาค่ะ แล้วก็จะมีแสดงสถานะนะคะว่าได้ส่งคำตอบแล้วนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยหากอาจารย์ตั้งค่าการส่งที่เป็นแบบที่นักศึกษาจะต้องกดส่งคำตอบนะคะ หากนักศึกษาไม่ได้กดเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ finish แบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็น in progress แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ วิธีที่จะป้องกันไม่ให้สถานะมันขึ้นว่า in progress ก็สามารถที่จะตั้งค่าเป็นการส่งอัตโนมัติ คือตาม default ของระบบเลยนะคะ ว่าหากหมดเวลาเนี่ย ระบบก็จะส่งคำตอบเข้ามาในระบบให้อัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะกลายเป็น finish หมดเลยนะคะ ระบบนะคะก็จะแสดงข้อมูลนะคะว่านักศึกษาเนี่ยเข้ามาทำกี่โมงนะคะ เสร็จกี่โมง ใช้เวลาในการทำไปเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้มีเลขขีดเนี่ยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวข้อถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งว่าทำไมมันถึงแสดงผลแบบนี้ได้นะคะ ก็ในหน้าของ attempt นะคะ ก็จะมีการแสดง จะเป็นการแสดงคะแนนนะคะของข้อคำถามแต่ละข้อนะคะ โดยข้อที่หนึ่งเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าคะแนนเต็มคือหนึ่งคะแนนนะคะ ข้อที่หกเต็มห้าคะแนน ซึ่งสองข้อสุดท้ายนี้เป็นข้อคำถามแบบ essay นะคะ ก็จะขึ้นเป็น required grading นะคะ นั่นก็คือ ยังไม่มีคะแนนในส่วนนี้นะคะ ก็อาจารย์จะต้องเข้ามากรอกคะแนนเองนะคะ หัวข้อนี้ก็เดี๋ยวรอพี่ไอซ์นะคะ อธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของการแสดงผลตรงปุ่ม Attempt นะคะ ก็จะแสดงเป็นข้อมูลคะแนนแบบนี้นะคะ แต่ละข้อเนี่ยทำเราได้คะแนนเท่าไหร่ จะเป็นในส่วนของ Attempt นะคะ ทีนี้นะคะ หากอาจารย์อยากจะดูคำตอบที่นักศึกษาตอบนะคะ จะไปดูตรงไหนนะคะ ให้อาจารย์มาที่ในส่วนของส่วนข้อมูลนักศึกษานะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือสุดเลยนะคะ ใต้ชื่อค่ะจะมีคำว่า Review Attempt อยู่นะคะ อันนี้อาจารย์สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ค่ะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับหน้าตาของระบบที่เป็นหน้าที่นักศึกษาเห็นเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันจะมีเฉลยอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นการตั้งค่าให้มีการแสดงเฉลยหลังจากที่นักศึกษาทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็เลยจะมีส่วนที่อธิบายนะคะ มีมีเฉลยให้ดูเลยว่าข้อไหนคือข้อที่ถูกนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ก็สามารถที่จะตั้งได้นะคะ ตั้งเปิดแสดงเฉลยได้ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Review Option นะคะ ก็คือการเข้ามาดูหน้าคำตอบของนักศึกษานะคะ ก็จะแสดงข้อมูลแบบภาพรวมของคนคนนั้นนะคะ เป็นรายบุคคลนะคะ ทีนี้นะคะในกรณีที่อาจารย์ต้องการที่จะดูข้อมูลคำตอบของนักศึกษาทั้งหมดนะคะ เราจะต้องไปดูที่ไหน ในหน้าของ Attempt เนี่ยจะแสดงแค่คะแนนใช่ไหมคะ การดูคำตอบเนี่ยเราก็จะต้องไปดูที่ในส่วนของ response นะคะ วิธีการที่จะเข้าไปยังส่วนของ response นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องออกมาที่หน้า quiz ของอาจารย์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปที่เครื่องหมายฟันเฟืองนะคะ บริเวณมุมขวาบนค่ะ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมานะคะ ที่หัวข้อ result จากนั้นเราก็จะเลือกเมนู response ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็หลังจากที่เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ระบบก็จะแสดงนะคะ แสดงทั้งคำถามแล้วก็คำตอบที่นักศึกษาตอบนะคะ ก็จะแสดงทั้งหมดเลยนะคะซึ่งการแสดงผลในระบบเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับโจทย์ที่ค่อนข้างยาวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะดูยากมากนะคะ นี่เราจะข้ามไปยังข้างหลังเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นข้อที่เจ็ดนี้นะคะ ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดก็จะเป็นคำถามในรูปแบบ เอเซ นะคะ นั่นก็คือหนึ่งคำถามแล้วก็กล่องคำตอบแบบยาวๆให้นักศึกษาเขียนเป็นเรียงความตอบมานะคะ อันนี้เราก็อันนี้ระบบก็จะแสดงคำตอบนะคะ แสดงสิ่งที่นักศึกษาตอบเข้ามาในระบบเนี่ยในส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะดูยากนิดนึงนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาได้นะคะ โดยการไปที่เมนูนี้นะคะ Download Table Data As นะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ตรง ตรงบริเวณด้านล่างของของแถบ first name surname นะคะ หากไหลเร็วๆ ก็อาจจะมองข้ามไปได้เหมือนกันนะคะ ก็อาจารย์สามารถที่จะค่อยๆไหลขึ้นมาดูด้านบนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกไฟล์ออกมานะคะ เป็นทั้ง Excel ซี เอส วี นะคะ หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ หรืออื่นๆก็ได้ แต่ว่าที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น Excel นะคะ ซึ่งก็ดูง่ายจัดการต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดออกมานะคะ ซึ่งตัวไฟล์เนี่ยก็จะแสดงข้อมูลที่คงรูปแบบตามระบบนะคะ เราจะไปดูที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการกำหนด template ของคำตอบไว้นะคะ อันนี้เป็น template นะคะ เรื่องที่ หนึ่ง แล้วก็ colon ระบบก็จะมีการเคาะบรรทัดให้นะคะ ตาม template ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดคำตอบนะคะ โดยการจะเป็นการดาวน์โหลด response นั่นเองนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะที่สามารถดาวน์โหลดได้ก็จะเป็นในเมนูดาวน์โหลด Essay Submission นะคะในส่วนของการดาวน์โหลด response เนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดคำตอบทั้งหมดนะคะในในทุกรูปแบบทุกข้อคำถามนะคะ ทุกในคำถามทุกรูปแบบที่อยู่ใน quiz นั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากอาจารย์ต้องการที่จะดาวน์โหลดเฉพาะในส่วนของข้อคำถามที่เป็น essay นะคะ หรือเฉพาะข้อที่เป็นเขียนเรียงความเท่านั้น อาจารย์ก็สามารถที่จะมาที่เดิมเลยนะคะ เราก็จะไปที่หน้า quiz แล้วก็ setting ค่ะ จากนั้นนะคะ หัวข้อ result เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า download essay submission นะคะ ระบบก็จะมีการให้เลือกนิดนึงนะคะ ว่าจะโหลดอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะโหลดมาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูง่ายๆนะคะ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวไฟล์นะคะก็จะมีก็จะแสดงโฟลเดอร์ใหญ่นะคะว่าเป็นว่ามีข้อไหนบ้างนะคะที่เป็น essay นะคะ นั่นก็คือข้อที่ หก แล้วก็ข้อที่ เจ็ด นะคะ เราก็จะกดเข้าไปดูนะคะ ระบบเนี่ยก็จะแสดงเป็นข้อมูลของนักศึกษาแต่ละคนเลยนะคะ ก็จะแยกโฟลเดอร์ให้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไป แล้วก็จะมีไฟล์หน้าตาแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็เปิดโดยใช้ Internet Explorer ก็ได้นะคะ ใช้ Notepad ใช้ Word ใช้ WordPad ได้นะคะ ได้หมดเลย แต่ว่าตัวโปรแกรมที่จะช่วยให้มันเปิดเร็วขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัว Notepad นะคะ ซึ่งก็จะแสดงแค่คำตอบแบบ plain text เท่านั้นนะคะ ก็การโหลดก็จะค่อนข้างเร็วกว่าตัวอื่นๆนะคะ ก็ในส่วนนี้แล้วแต่นะคะว่าอาจารย์ต้องการที่จะเปิดผ่านโปรแกรมไหนค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการดาวน์โหลดคำตอบแบบ Essay Submission นะคะ